อั้มอธิชาติเผยเหตุผลที่หายไป1 เดือน อั้มอธิชาติพระเอกหนุ่มที่หลายคนรู้จักกลับมาแล้วหลังจากหายจากโซเชียลไปนานถึง1 เดือน ซึ่งช่วงเวลานี้เขาได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมและอยู่กับธรรมชาติ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่สวยงาม พร้อมกับแคปชั่นที่บอกถึงเหตุผลที่เขาหายไปว่า ได้พักการใช้โซเชียลไป1 เดือน ได้ทำ social detox ไปในตัว และได้ใช้เวลาปฏิบัติธรรม อยู่กับธรรมชาติ ใกล้สิ้นปีแล้ว ขอให้ทุกคนแข็งแรง และผ่านพ้นปีไปด้วยจิตใจที่มั่นคงครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ